สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม TTAGamer อีกเหมือนเดิมนะฮะ มาใน อี พี นี้ เราก็จะมาไต่แรงเหมือนเดิมครับผม โดยทีมที่ผมจะเอามาเล่นวันนี้เป็น Manchester United นะฮะ เป็น Iconic Moment ครับผม ตัวที่เท่าที่ผมมีแหละของ แมนยู ตัวแรกครับผม มาดูตัวแรกเลยพระเอกเลยก็ว่าได้นะ หน้าเป่านะฮะ ไว้ยอกนะฮะผม นี่เลยค่าพลังฮะ ค่าพลังก็จะประมาณนี้นะฮะ จบสกอร์เก้าสิบแปดนะฮะ สปีดไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผม ถือว่าไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะ แต่ว่านี่ถนัดไปแล้วสองเท้านะฮะ แต่ว่า skill การยิงอ่ะผมว่าโอ้โห อย่างคมอ่ะ ผมชอบเลยนะ ตัวนี้หน้าเป้าตัวนี้ มาดูตัวที่สองครับผม เดวิดแบ็คแฮมนะฮะ การ์ดนี้ ตัวนี้ก็เล่นได้หลายตำแหน่งครับผม ส่วนใหญ่ผมก็เล่น ดี เอ็ม เอฟ บ้าง แล้วก็มาเป็น playmaker บ้างก็ เอ็ม เอฟ บ้างนะฮะ ดูดู skill ครับผม อือหืออย่างโหดอะบอกเลย อย่างโกง <laughs> แบ็คแฮมตัวนี้ผมว่าสุดแล้วนะ ยิงแรงครับ เตะแรงครับผม stamina ก็เยอะด้วย ส่วน skill ก็เต็มนะฮะ เต็มสิบครับผม มาดูตัวที่สามครับผม ร็อบสันนะฮะ ตัวนี้ก็โอเคนะ ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ แต่ว่าก็โอเคครับผม ถือว่าใช้ได้เลย นี่ ส่งสั้นเก้าสิบห้าครับ ส่งยาวเก้าสิบสามนะฮะ ลูกยิงลูก speed ก็โอเคนะฮะ เตะแรงครับ เก้าสิบหก เอ้ย ใช่ไหม ใช่ครับผม แล้วก็สามารถเล่นเกมรับก็ได้นะฮะ นี่ เล่นดีครับ อีกคนครับผม คนสุดท้ายนะ Iconic Moment ของแมนยูก็นี่เลย ตัวที่ผมใช้ประจำครับ เออร์วินครับผม ก็ไม่ได้หวือหวานะตัวนี้ แต่ว่า ก็อยู่ในแผนหลักแล้ว เอามาใช้ประจำ เล่นตัวนี้แหละ ก็มีอีกตัวหนึ่งของบาเยิร์นก็ลิซ่าลาซูก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ ส่วนใหญ่ก็จะเล่นตัวนี้เลย ดูจริง ดูครับผม ค่าพลัง ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ โอเคเลย เติมเกมดีครับผม มาครับ ไปดูกันเลยครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมครับผม มาไปดูกันเลยครับ Manchester United นะฮะ Iconic Moment ของผม เอาเป็นไรวะเนี่ย มาใหม่ครับมาใหม่ครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปนะฮะ ไม่รู้ยุ่งอะไรนะ แต่ก็จะพยายาม หาคอนเทนต์หา คลิป มาให้ เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันนะฮะ ดูว่าผมนี่ทีมของผมเลย ไอคอนนะฮะแมนยูครับผมหลักๆนะ สี่ตัว นอกนั้นก็ผสมครับผมไปดูของเขาครับอือหือมาเต็มเหมือนกันว่ะ เอาว่ะ เฟรนโดตอเลสนะสี่สองหนึ่งสามของเฟรนโดตอเลส โรนโดเมสซี่โอ้โหเขามีเมสซี่ล่างนั้นด้วยอย่างสุดนะตัวนั้น มาครับถือว่า full icon ต่อ full icon นะเจอกันนะ มาครับผม จะสุดขนาดไหน จะสู้เขาได้ไหมนะ ไปชมกันเลยครับผม ส่วนข่าวเกมอัปเดตใหม่หรือว่าเปลี่ยนแปลง
Good evening wherever you are on this uh, most pleasant evening.
รูปแบบการ์ดใหม่ก็ ผมว่าก็ แล้วแต่คน
There has been a clamour to get inside the ground tonight for a much anticipated game.
ชอบนะบางคนก็ว่าไม่สวยบาง คนก็ว่าสวย แต่ส่วน ตัวผมอ่ะ
The uh, roads outside of the stadium have been bumper to bumper with traffic.
ผมว่ามันก็แปลก ตาใช่ไหมมันอัปเดตใหม่เนาะ แต่ว่า
The car parks are full.
ถ้าเล่นไป นานๆเกิดเล่นไปนานๆก็โอ เคนะ ผมว่านะก็อาจจะสวยหรือสบาย
There is a torrent of humankind making its way from the nearby.
ตาก็ได้นะ อือหือพลิกลูกนี้
He's gone for it!
กด อือหือทักทายครับผมทักทายครับ ผม
Oh, that's a fine save!
โดย พระเอกของผมครับหรือไวยอกครับ
That was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.
ผม ยิง ดีเลยตัวนี้บอกเลย ไปแฮมเปิดมาแล้วนี่โคกได้ไหมอือหือ หลุดมาถึงคริสเตียโนโรนัลโดครับมาที่เออร์วินครับเออร์วินไหลมาครับผมวีล่าครับวีล่ามาแบ็คแฮมตรงนี้
It's Vieira. Here's Beckham.
กด โดนสไลด์ดักนะ
Heavy challenge. No foul, says the referee.
ตัดบอลได้ครับผม ผมมาถึงกลางฮะ
Complaints about that challenge, robust but fair.
โรนัลโดมาที่ โรนัลโด คืนหลังกันครับผมเป็นเบลนะ คานครับคานมาที่เออร์วินครับผม ชิงกันกับโรนัลโดครับลูกนี้เข้ากลางมาโอ้โหไม่ถึงครับเจอโรนัลโดตัดนะฮะ ถึงไหม
Oh, no, that's not the ball he wanted.
คุกคิ กคุกคิกอยู่กลางนะช่วงนี้
Beckham.
เราได้ครับลูกนี้แบ็คแฮมไหลมา
Pinged one through here.
ว่าไงยกไม่ทันนะไม่ ถึงครับผม
Much on it, and that's the keeper's.
เอา ลมอีก เครื่องมาลูกนี้ เราได้ครับแมสซี่ได้ครับ
Now it's Beckham.
แมสซี่แทงมาที่แบ็คแฮมแบ็คแฮม
Messi. Beckham is onto it and can up he gets!
ยกแล้วกันลูก นี้โคก เรียบร้อยครับผมลูกนี้สวยเลย
Oh, Manchester United!
จบสกอร์โอเคนะเดี๋ยวไว้ยกผมว่า
Draw!
เท่าที่ผมผมได้มาผมก็เล่นตัวนี้นะประจำ ที่จริงอ่ะผมอยากได้ไอ้
And as soon as they made that error in midfield, they didn't have time to react before the ball hit the net.
ไอ้ โคนะแอ ชลีโค ใช่ไหม
Very much a lesson
ที่ว่าหน้าคู่เป็นเหมือนฝาแฝด
Manchester United take the lead,
ผมอยากได้ โค แต่เปิดไม่ ได้
one nil.
<laughs> มาได้ยอก
Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net.
ก็เลย เล่นเล่นไปเล่นมา เออ
That's what he's paid to do.
ผมว่ามันจะดีกว่าโคด้วยด้วยซ้ำนะ แต่ผมมีอีก ไอ ดี หนึ่งนะ โค ไอ ดี รองที่ผมจะแจกนั่นแหละมา เออ
Manchester United
ถ้าใครกดไลค์ กด sub ให้
enjoying a good spell right now and leading.
ผมถึงหนึ่งพัน sub เดี๋ยวผมจะไปแจก ไอ ดี นั้นเลยนะ มา
Gets away from his opponents.
ไหลมาลูกนี้ โอ้โห
Well read, he sorted that out.
คาฟูนะคาฟูเติมสุดเลยฮะลูกนี้
Cristiano Ronaldo.
เราตัดบอลได้นะ เราดักได้ครับผม รับสั้น รับสั้นไหลมาลูกนี้โรนัลโดว่าไง
Cristiano Ronaldo going for goal!
เรียบร้อยครับผม สองศูนย์นะฮะ โอ้โห มันง่ายไปหรือเปล่าวะ
Too easy! They are in danger of disappearing out of sight.
เขาหลอก ให้ดีใจหรือว่าเขายังไงวะ ทีมก็โอเคนะทีมเขานะ
Not the likely outcome. Well, considering he has a bit of a shoot-on-sight policy, he was the one player that he shouldn't have picked up then.
เหมือนกุกกิกกุกกิก อยู่แดน กลางนะท่านผู้ชม
It was both careless and costly from where I'm sitting.
มา หลอกก่อนอ่อยก่อนไม่อ่อยไม่รู้อะยิงได้ยิง
Manchester United have a couple of goals without reply.
อย่างเดียวจังหวะนี้ มาครับผมยก
It's two nil.
แทงมา ไม่ถึงเมสซี่นะลูกนี้
Well, it's been a, an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
ตัดได้นะมา ที่กลางครับวีล่าครับเขาก็มีวีล่า เหมือนกันนี่หว่าเออโรนโรนโย
There could be more on the way. Now it's Torres. Beckham.
แบ็คแฮมลูกนี้แบ็คแฮม
Fernando. And the shot!
แสกหน้าโอลิเวอร์คานแต่ว่าข้ามคานนะ
Right, but fluffed the finish.
เกือบไปแล้วครับผม
There are a few pockets of space that are being exploited, and they need filling
มีลูก เสียวแล้วมีลูก หวาดเสียวแล้ว
and fast.
คานยกมาลูกนี้ครับมาที่เออร์วินครับผม เออร์วินว่าไงเข้ากลางมาที่ล็อบสันครับล็อบสัน มาที่แบ็คแฮมครับ แบ็คแฮมแบ็คแฮมไหลคืนมาที่ล็อบสันล็อบสันกดเลยแล้วกันเรียบร้อยครับผมลูกนี้โอ้โห ยิงเป็นตุงอ่ะมันง่ายไปหรือเปล่า เรียบร้อยครับผมล็อบสันครับลูกนี้ลูกที่สามครับผมโอ้โหสามศูนย์ไปแล้วนะครึ่งแรกนะยังไม่หมดครึ่งแรกเลย
That is stunning.
บทจะยิงได้อะไรครับเนี่ย
Uh, the contact was fantastic. Right on the
เขาหลอกให้เราตายใจหรือเปล่าครับ
But it was a really potent strike.
มา ถ้า ไม่ออกถือว่าโอเคนะอย่า
Three without reply.
ออกนะผม
This is becoming a stroll.
<laughs> อย่าออกนะ
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and, and no doubt will be looking to, to cause even more damage here.
เว้ยทำคลิปอยู่ เว้ย ส่วนใหญ่ผมเจอนะ ถ้ายิงหนึ่ง สองลูกขึ้นไปนี่เริ่มแล้วเริ่มถ้ายิงเร็วๆอ่ะเริ่มแล้วเล่นไม่ค่อยจบเลย เอ้า
Been won straight back.
อะไรลูกนี้ ว่าไงโอ้โหเขาไม่แทงนะ
Torres with a shot! Great football, stop and save.
เฟรนโด ตอเรสนะเขา ปั่นเลยเมื่อกี้ อยู่ที่ไม่แรงนะ ติดโอลิเวอร์คานอยู่หมัดเลยฮะ
It's Beckham.
มาลูกนี้ไหลยกมาไง คนละช่องนะไม่ถึงครับลูกนี้
Yeah.
เขาได้บอลตัดได้ครับผม เรียบร้อยครับหมดครึ่งแรกครับผม
Half time whistle goes. Well, there's plenty that can be said about the last forty-five minutes.
เรานำก่อนนะ สามศูนย์นะเขาครอง บอลห้าสิบเจ็ดต่อสี่สิบสามนะท่านผู้ ชม
Cannot be said is that it's gone.
ผมยิงไปสี่เข้ากรอบสาม เป็นประตูสาม
Exciting, yes, but packed with excitement.
ดูนี่
Peter, do I really need to say anything, or can I simply refer you to the scoreline?
ก็โอเคนะ ทีม แล้วมาดูทีมเขาก็โอเคเหมือนกันนะนี่
Manchester Are cruising it at half-time,
ตัวไม่ขี้เหร่นะผมว่า นะ
three nil ahead.
แต่มันยังไงอ่ะเหมือนเขาเล่นเองหรือเปล่าท่านผู้ชม ผมก็ไม่ได้ว่าผมเก่งนะ ผมก็เล่นงูงูปลาปลาของผมเนี่ย
Whistle goes, and we start the second half.
แต่ว่า เขาอาจจะ
And here's Torres.
ยังไงอ่ะบอกไม่ถูกนะ คุกกี้คุกกี้เขาก็พยายามของเขาเลยนะ มันอาจจะเข้าทางเราด้วยแหละ มา เอา <laughs> ติดสองรอบท่านผู้ชม มาวิลล่าลูกนี้ วิลล่ามาที่แบ็คแฮม
Beckham.
มาแบ็คแฮมว่าไง ออกมา ออกมาฝั่งคริสเตียโนโรนัลโดบ้างไหลมาลูกนี้รอบสั้น รอบสั้น
Going through.
เข้ากลาง ยกครับผม ยกพลิกหนึ่งที่
Has a pop!
เรียบร้อยครับผมลูกนี้ <laughs> เหมือนมันง่ายไปหมดเลยอย่าออกนะเว้ย
Surely now they are well and truly out of sight.
<laughs> ให้ จบคลิปก่อนนะ ดูไว้ ยอกครับผมนาทีที่ห้าสิบสามนะฮะ
Perfect placement, the one place the keeper couldn't reach.
ลุ้นแฮต ทริกแล้วฮะ ดูไว้ยอกผม
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put your foot through it.
สี่ศูนย์ แล้วท่านผู้ชม
And
เออ
that was a good example.
ไม่ออกผมก็โอเคแล้ว
Great contact, and
ถือว่า
the keeper had very little chance.
สู้อ่ะท่านผู้ชม
Manchester United tear their opponents apart once again.
ผมบางที โดนเขายิง เยอะๆผมก็อยากกดออกนะ แต่ผมก็กลับมาคิดนะแบบ
They are utterly ruthless.
เอ้ยกูจะออกทำไมมันก็แค่เกมเนอะ แบบก็เล่นๆไปแบบ ก็หาจังหวะเราเล่นดีๆเผื่อเรา
And here's Messi.
มีโอกาสยิง เอ้าไหลลูกนี้ว่าไง เอ้า
Surely a shot.
เขาไม่ยิงเลยนะเขามี ล็อกนะเมื่อกี้
Ronaldinho has a hit!
โอ้โหเขาน่าจะยิงเลยเมื่อกี้ ถ้ายิงเลยมีสิทธิ์
Keeper always had the better of that.
เข้านะผมว่านะ
Well, the defence are in a good position to get behind the ball and, and let them just try from range.
เอาลูก นี้โอ้โห เขาไม่จบนะท่านผู้ชม เขาไม่จบ เขาไม่ยิงอ่ะ
Cafu.
ยังไงวะ
Throw in.
แต่ถ้าผมโดนเขายิง ผมก็อยากออกนะ ถามว่าถ้าแบบโดนนำสามศูนย์สี่ศูนย์แต่ แต่ผมก็ไม่ค่อยไม่ออกเลยแหละ เอา
And it's Beckham.
ผมจะพยายามเล่นให้ให้จบอ่ะ แบบเล่นไปเถอะ
It's a very good battle there.
มันก็แค่ เกมนะ
Terrific to watch.
โอ้ผมมาลูกนี้เขาก็จ่ายบอลโอเคนะท่านผู้ชม แต่มันจะคุกคักคุกคักอยู่ตรงกลางอ่ะเอาก็แทงลูก
Fernando Torres.
นี้ว่าไง
He's picked him out.
หลุดไหม ไม่หลุดครับผม เจอบาเคนไบเออร์ผม นี่แข็ง ออกเลยแข็ง
Messi.
ตัดได้ลูกนี้มาที่วิลล่าวิลล่า
Vieira.
โอ้โหมาจะคืนให้เมสซี่
Torres.
ตอเลส ดักรอเลยลูกนี้
Time and again they are repelled. He's got away.
ว่าไง ว่าไง อ่า มาที่บาเคนไบเออร์ครับ เอา
They've got it back as soon as they gave it away.
กาฟูยัง ได้ครับ เข้า กลางมาที่วิลล่าครับ วิลล่ามาที่แบ็คแฮมครับ
Beckham at his creative best will set up two goals.
แบ็คแฮมโอ้ ไปพิตา เนี่ยท่านผู้ชมผมก็ยังมีติดติดกัดกัดนะ มาที่แมสซี่ลูกนี้ แมสซี่คืนวีล่า
Vieira.
วีล่าไปที่แมสซี่เหมือนเดิม คาฟูว่าไงเติมแล้ว ไปที่คาฟู
What an adventurous run from a defender.
คาฟูไหลมาลูกนี้ ว่าไง ถึงไหมยก
Has a go!
เรียบร้อยครับผมแฮตทริกไปแล้วนะ ไอ้ไว้ยกผม
This is as ruthless as it gets.
เรียบร้อยครับ นาทีที่แปดสิบนะนำห่างห้าศูนย์แล้วนะ
Yeah, by the looks of it, there may be still more to come.
จะหมด เวลาแล้วคงไม่ออก นะท่านผู้ชมโอ้ลูกนี้ทำสวยนะ ท่านผู้ชมผมก็ต่อ
Stoppage is third, and that earns him the match ball.
บอลปอกแปก ปอกแปก
Uh, this has been an immense contribution from one player.
ไปถึง หน้าโกก็ไม่ได้ว่า เล่นดีหวือหวาอะไรนะผมก็เล่น
He's been just about unplayable. The irresistible force today.
งูปลาปลา ของผมไป มาเน้นสนุกท่านผู้ชมเน้นสนุก
Manchester United totally rampant here.
คิดอะไรมาก มายอกครับยอกว่าไงพิงพลิก ลูกนี้
He's making good use of his strength.
ยิงเลยละกัน
Chance!
เรียบร้อยครับผมโอ้โหยิงเบาๆยิงเบาๆยังเข้ามันใช่หรือเปล่า <laughs> สี่ลูกเลยยอกโอ้โหนาทีที่แปดสิบห้าครับผม สี่ลูกเข้าไปเลยนะดูไว้ยอกผม
Still they continue with the onslaught.
ศูนย์หน้าผม ถือว่าโอเคนะท่านผู้ชมหามาเล่นเนี่ย
Listen, when you're on an invitation to improve your goal difference,
ตัวนี้ ไม่ต่างกับ แอช ชี่โคนะ
why ease off?
เหมือนเหมือนกันเลย ผมว่า
Four in the game. He is the man.
ที่จริงแต่ที่จริงอ่ะผมอยากได้โคแต่ว่าไม่ได้ มาได้ยอก
No doubt as to who has the momentum here now.
มาเล่นยอกก็ ติดใจอ่ะ
The only doubt is how many is coming.
แต่โคมันได้ไอดีรองผมก็ไอดีรองก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ
Vieira tried to play it through.
เล่นบางเป็นบางทีครับผม
Yeah, the idea was right.
ว่าไงลูกนี้
The delivery wasn't.
ไหลไปที่คาฟูอีกครั้งคาฟู
They can revisit that further on.
กลับมาที่เมสซี่ ไม่ได้เลยนะ
Forward it goes.
ก็
They've been denied a chance to develop any rhythm in the passing department.
สรุป เก่งทั้งสองแหละท่านผู้ ชม ทั้ง ยอกทั้งโคเนาะ เรียบร้อยครับผม
And the referee brings it to a close.
ไม่ออกนะโอ้โหน้ำใจนักกีฬาครับผมปรบมือ
Manchester United, winners of a no contest.
ครับผม ถือว่าโอเคเลยเขา ไม่ออกนะ
They just swamped their opponents.
ว่าเล่นได้สุดยอดมาก
Superior quality.
ไม่ออกเล่น สนุกสนุกนะท่านผู้ชมไม่ต้องอะไรมาก
Final thoughts, Jim? There's a solidity about them, almost as if they set up not to lose and see how things unfold.
ก็ เรียบร้อยครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด ไลค์กดแชร์นะเจอกันอี พี หน้าครับผม
That eases the pressure.